สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับแดดร่มลมตก เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ นี่กระท่ายนะครับภาพบรรยากาศตอนเย็นๆให้ดู ก็จะอัปเดตเกี่ยวกับงานช่างนะครับวันนี้ สรุปตอนนี้ช่างกลับไปหมดแล้วนะครับ พอดีลุงเดียเดินเอาอาหารมาให้ไก่ แล้วก็พา FC ชมบรรยากาศ หลังบ้านน้องอุ๋งอิงก่อนนะครับผมเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะ นี่สวยงามครับ ธรรมชาติตรงไรตรงหน้า นู่นเดินไกลๆนะครับ ปานากับลูกชายนะครับหมูอ้วนดุกดิก เห็นแวบๆแต่ไกล นี่ครับผมบรรยากาศยามเย็นๆ สุดยอดครับ นี่แหละครับก็ว่าสุดยอดต่างเปล่าครับสุดยอด สุดยอดต่างเปล่า สวยงามกับบรรยากาศตรงไรตรงหน้านะครับผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตสรุปงาน วันนี้นะครับ IFC ทุกท่านดูนะครับผมการ เตะเส้าล่อเส้าขึ้นไปรับโครงหลังคานะครับผมเนาะ เสร็จสับเรียบร้อยหรือเป็นอะไรแบบไหนนะครับเราไปดูกันครับผม แต่ว่าที่มันจะรวดไม่ต้องเป็นห่วงกับการันตีได้ รวดเร็วกระชับ ฉับไว แข็งแรงมั่นคง ลงเดียตีว่า80ขั้นต่ำนะครับสำหรับเกรดเฉลี่ย ก็คือซี่อยู่แล้วครับแต่ FC บอกว่าโอ้ยระดับ นะครับต่างจังหวัดนะครับต้อง90แล้วครับแบบนี้90ขึ้นแล้วครับ นี่ นี่ครับผม เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ไม่เสร็จจังไม่กลับ นี่ ไม่เสร็จจังไม่กลับ จังบอก นี่ เราจะขึ้นไปเหยียบดาดฟ้ากันครับ FC ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ อึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ อึ๊บ นี่ โอเค โอ้โหครับ FC มันจะอะไรขนาดนี้ครับผม ความสวยงามนะครับ ไปอีกแบบนึงแล้วนะครับ ดูครับ นี่ครับ FC ดูครับ โอ้ หมูอ้วน ลูกเด็ก <laughs> หมูอ้วนมองยังก็ได้ยินนะครับ แต่ท่านมองอะ หมู <laughs> ท่านมองท่านมอง <laughs> นี่ครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่บนดาดฟ้านะครับ หลังใหม่นะครับ มินิ หนึ่งหลังนะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องครัวครับผม นี่ การเทปูนหล่อเสานะครับ เสร็จสับเรียบร้อย นี่ ต่อไปเราก็จะมีบันไดขึ้นทางนี้นะครับ FC เนาะ นี่เราก็จะมีบันไดขึ้นทางนี้ นี่ครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามเหลือเกินครับ FC นี่คือวิว สถานที่ใหม่นะครับผมนะ ดาดฟ้าตัวใหม่นะครับผมดู FC โอ้โห สุดๆครับ บอกได้คำเดียวครับว่าสุดยอดครับ FC สวยงามไหมครับ FC โอ้โห โอ้ยไม่ต้องบดนึ่งครับ FC แน่นเปรียบกับผมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ สุดยอดครับ นี่ เสร็จนะครับเรียบร้อย เกี่ยวกับการเตะเส้านะครับเตะปูนเส้าล่อเส้าขึ้นไปรับโครงหลังคา นะครับแต่บานตุกตาตัวเดิมนะครับจะเป็นโครงเล็กนะครับ ครับ นี่ แกใช้เหล็กอะไรเหล็กบีมหรือเหล็กกล่อง เหล็กกล่องตัวหนาครับผม เหล็กกล่องแต่หน้าอยู่ครับ นี่โอ้นี่ถ้าเรามีสะพานนะครับ ถ้าเรามีสะพานข้ามไป บานตุกตาก็สุดยอดเหมือนกันครับ ก็มีเห็น FC คอมเมนต์มานะครับผมเนาะ ในสองกล้องปาวันหรือสองกล้องปานางอะไรลุงเดียจะไม่ได้นะ พอ รัดหรือพอไปรัดเดี๋ยวลุงเดียอ่านก็เบลอๆลืมๆนะครับผมนะ รัดนี่นะ มีเย็บๆนะครับ สมทบทุน อันนี้แกพูดกันนะครับไม่ใช่ว่าจะไปชี้ในทางอะไรนะครับผมนะแกพูดในการที่เขาคอมเมนต์มาคำๆกันนะครับผมเนาะ คือเราพูดถึงคอมเมนต์กันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแต่ลุงเดียพูดไปว่าFC มาช่วยนะครับคนละเล็กน้อยตอนสะพานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันไม่ดีครับผมนะไม่เอาลุงเดียจะไม่พูดตึงนะครับผมเนาะ เอาเป็นว่าเรามาโฟกัสที่งานดีกว่าครับ หน้าครับในการเดินเหยียบก็ดูมั่นคง แล้วก็บวกกับวิวทิวทัศน์สุดยอดครับผม โอเค สวยงามครับ ดีงานออกมากับกลุ่มกับขาเงินกับเม็ดเงินที่เสียไปครับผม ได้งานที่ออกมาอย่างคุ้มค่า ไม่ผิดหวังครับ เครดิตนี้ต้องยกให้ทีมงานจรวดนะครับผมและก็เฮียช้างสีเกตสร้างบ้านนะครับผมนะ ก็คือว่า โอเคครับผมเกรด C ครับ โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อย ทีนี้เราจะลงยังไง เอาเลยครับ FC แล้วลุงเดียกลัวความสูงด้วย <laughs> นี่ขานี่เริ่มมีแป๊บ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 แล้วครับ ลืมไปตอนขึ้นไม่คิด เอาละครับตอนลงแล้วครับทีนี้ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยอย่าหน้ามืดซะก่อนนะลูก ปึ๊บ เดี๋ยวครับ FC เดี๋ยวใจเย็นๆครับ โอ้ยโอ้ย ลุงเดียเป็นโรคกลัวความสูงนะครับ เอาละ โอเคครับรอดครับ FC รอด อันนี้รอดโอเค สรุปนะครับ 90% ครับอย่าง FC คอมเมนต์มาก็เกรด C ไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันไหมนะครับพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ หรือจะบ่มไว้หรือจะทำตัวไหนต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านมินิ1หลัง2ห้องนอน1ห้องครัวนะครับ ให้ FC ดูนะครับผมนะสำหรับวันนี้สรุปจบแค่นี้ก่อนครับผม เสร็จสับ ความคืบหน้าไปอีก1ก้าวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม